ด้วยวันนี้เราตามคำขอนะคะ ผู้ติดตาม100แล้วก็จะฉลองถ่ายคลิปกับเพื่อน
เดี๋ยว
นี่นะคะน้อย สวัสดีเธอยิ้มหน่อย
เดี๋ยวอะไร โอ้
นี่คือเพื่อนเรา
เออ
อีกคนนะคะ
แก๊งอยู่ตรงนู้นนะคะ ทุกคนดูสิคะแก๊งไม่รู้นะคะ แก๊งใคร
เพื่อนเราคนที่ใส่สีดำชุดสีดำๆนะเรารู้จัก
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นั่นนั่นนั่นเดียวมา
โอ้ลมพัดแรง
ทำไมพรุ่งนี้พายุจะมา
เดี๋ยว
มาอ้ายโทรศัพท์จะ
เดี๋ยวอันนึง
หลุดแล้ว
iPhone 13เนี่ยเพิ่งซื้อมา อย่าซื้อเลย
โมโมเขาโมอย่าไปเชื่อ
อย่าซื้อเลยฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะ เอาเธอปักหมุดช่องเราเนี่ยสิ เออดูสิคะโอ้ยเผาเสื้อสีดำเร็วเร็วเร็ว
เอิ่ม
อยากดัง
เอิญอีบุญ
บน
มานี่เร็ว
บน อีบนหูหนวก
เกิน
มานี่นะ คลิปนะวะ
ผู้ติดตามฉันถึง100แล้วนะเธอ อวยพรให้ฉันหน่อยผู้ติดตามฉันถึง100แล้วฉันถ่ายคลิปอยู่ฉันจะลง YouTube นี่นะคะเพื่อนอีกคน เอาหนี
ไปอะไป
เอาหนีแล้วนะคะ นี่นะเขาหนี
เขาไม่ฝากช่องเลยเขาไม่อยากดัง
เป็นยัง
เขาบู๊เลยเขาไม่เฮา
เออเถียงกันเลยพอมา
กินหมักมาแล้วคะ
คือคนนี้ไม่ได้ทำช่องนะคะ
ทำอย่ามาพูด
ทำช่องผู้ติดตามถึง1,000แล้วนะคะ
ถึง1,000แล้วนะคะส่งเรา
วันนี้เราจะมาแนะนำตัวฉันอายุ10อยู่ป.5
เฮ้ยอย่ามาพูด กำลังจะขึ้นป.5 ก็ไม่ว่า
ใช่กำลังจะขึ้นป.5
เรากำลังจะขึ้นป.6 นะคะ
ใช่ใช่นั่นแหละ มึง
นางรู้ว่าสิ
ไม่
ห้องปอ
หยุดก่อนแนะนำตัวหน่อยอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
ห้องมหนึ่ง 8 ปี
อยู่ปอะไร
ป.3
ชื่ออะไร
ชื่อน้อย
เธอล่ะอายุเท่าไหร่
เฮ้ยเนาะ
อายุเท่าไหร่
11 52
อยู่ป
อะไรอ่ะ
อยู่ อยู่ป
อยู่ป่ะ โอ้ยเจ็บแค่
อยู่ปอะไร
เดี๋ยวขอพัก อยู่ปแอม
ป.5กำลังขึ้นป.6 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอเป็นบ้าเหรออยู่ดีก็ถ่ายรูป ชื่ออะไร
อย่างนี้โอเค
ชื่ออะไร
ชื่อ
โลกของน้องโคตรคิว
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
เธอชื่ออะไร
ฉันชื่อแป้งไง
อ๋อ เราชื่อใบไม้
โมเขาชื่อนุ้ย แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไม่ถึง อุ๊ยไม่สวยเมื่อกี้
ยังไม่หมด ยังไม่จบ
ทุกคนคะพายุกำลังมาแรงนะคะระวังตัวกันด้วยนะคะ เขาแจ้งเตือนมาจากอะไรนะคะอยู่ประเทศลาวค่ะวู้คนลาวเด้
พวกเราอยู่
อ
ทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะคะว่าเราเป็นคนลาว อยู่บ้านเพียรราชนะเมืองสังทอง
แผงนครหลวงเวียงจันทน์
เราทำช่องขอบคุณผู้ติดตาม
100 คน
เย
แต่ว่าช่องเรา100
้
100เอ้ย
แต่ว่าช่องคนนี้นะคะเป็น 1,000 นะคะ
อย่ามาพูดขโมยนะคะ ช่องเรานะคะคนติดตามถึง271นะคะ
โม
ฮะ
ไม่ได้โม
เปล่าพูด
ของเรามีผู้ติดตามถึง109
แล้วบอกแค่100ก็จะสองคลิปแล้ว
งานจบกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย เชี่ย
ส่งให้เราด้วยคลิปนี้โอเคไหม
โอเค
สบายดีบ๊ายบาย
โอ้
รักคนที่รักแล้ว
สวัสดีครับ
มันจะฆ่ากัน
บ๊ายบายหน่อยน้อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อน
โอเคบ๊ายบาย
แล้วก็อยากจะบอกว่าลาก่อย
ลาบา
บ๊ายบาย
ย